ช่วงทำตามตวง สนับสนุนโดย น้ำยาเช็ดกระจก King Stella
ช่วงทำตามตวงวันนี้นะคะ มาดามตวงก็มีเมนูที่เรียกได้ว่าสุดปลื้มแล้วก็สุดโปรดของมาดามตวงมาฝากคุณผู้ชมค่ะ เมนูนี้ชื่อว่าหมกปลาช่อนค่ะ เป็นอาหารที่เรียกได้ว่าไม่มีไขมันเลยนะคะ แล้วก็อร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะเอาละค่ะ เริ่มจากการที่ได้เนื้อปลาช่อนมาค่ะคุณผู้ชมเราก็แลกกระดูกกลางออกค่ะ ก็จะได้เนื้อลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนนี้ค่ะจะเป็นพุงปลาช่อนค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ วันนี้ขอใช้ประมาณครึ่งตัวค่ะ แล้วก็หั่นเนื้อปลาช่อนค่ะ ออกเป็นชิ้นโตๆนิดนึงค่ะ เพราะว่าเล็กเกินไปก็จะดูไม่สมฐานะเอาละค่ะ ตอนนี้เนื้อปลาช่อนพร้อมค่ะ ในส่วนของหมกของมาดามตวงค่ะ ก็จะมีน้ำพริกค่ะ ก็จะประกอบด้วยพริกแกงนี่ค่ะ พริกขี้หนูแห้งค่ะ เอาไปแช่น้ำค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาตำค่ะ ตำพริกพอแหลกนะคะ หลังจากนั้นก็มีตะไคร้ซอยค่ะ อันนี้คือสมุนไพรแบบไทยแท้ๆ ตะไคร้เนี่ยก็ช่วยไล่ลมนะคะ ไฟเบอร์ก็ยังสูงค่ะ แล้วก็มีข่าซอยค่ะ ข่าแก่นี่แหละค่ะ กระเทียมไทยค่ะ ให้รสเผ็ด แล้วก็หอมแดงค่ะ แต่เราซอยช่วยนิดนึงค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้พริกแกงของเราเนี่ยก็ละเอียดเรียบร้อยค่ะ เราก็จะใส่ผสมไปกับเนื้อปลานี่แหละค่ะ สมุนไพรทั้งนั้นเลยนะคะ อาหารไทยแบบอีสานขาดไม่ได้เลยค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ ใส่ลงไปนิดนึงค่ะ คลุกเคล้าเข้ากันเลยนะคะ แล้วก็เติมความเค็มด้วยน้ำปลาอีกเล็กน้อยค่ะ แล้วก็จะมีผักต่างๆเนี่ยค่ะคุณผู้ชมจะมีใบแมงลักค่ะใส่เข้าไปเลย แล้วก็จะมีผักชีฝรั่งค่ะ ต้นหอมซอย ใบมะกรูดอีกเล็กน้อยค่ะ และที่หอมมากๆค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือผักชีลาวนี่แหละค่ะ เราก็จะคลุกเคล้าเลยนะคะคุณผู้ชม เมื่อคลุกเคล้าเสร็จแล้วก็จะเอาไปห่อใบตองแล้วก็ไปนึ่งค่ะ ทีนี้เนี่ยอยากเพิ่มผักกาดขาวอีกเล็กน้อยนะคะ อันนี้ก็จะไม่ได้เอาลงไปคลุกค่ะ เดี๋ยวมาดามตวงจะขอไปลองอยู่ข้างล่างค่ะ เป็นผักกาดขาวที่ลวกพอนิ่มแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าผักกาดขาวไม่ลวกเนี่ยเดี๋ยวน้ำจะเยอะเกินไปค่ะ แล้วก็ใบตองตัดไซส์ขนาดนี้ เรียงผักลงไปข้างล่างค่ะ เล็กน้อยค่ะ แล้วก็ตักเจ้าผักต่างๆลง คุณผู้ชมจะเห็นว่าผักตอนนี้มันจะเยอะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้านึ่งเนี่ยผักเขาก็จะสลดแล้วก็ไซส์ก็จะเล็กลง ก็เนื้อปลาช่อนซักห่อละ3ชิ้นก็จะโอเคค่ะ เวลาที่ห่อใบตองเนี่ยค่ะ ใบตองควรจะเป็นทางด้านยาวนะคะ ก็คือลายเส้นของใบกล้วยเนี่ยก็จะเป็นทางด้านยาวค่ะ เวลาห่อขึ้นมาค่ะ มันก็จะไม่แตกค่ะเราก็จะปิดทับขึ้นมา ให้มันเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมจีบกระทบกันตรงปลายค่ะเหมือนเวลาที่ห่อข้าวเหนียวมูนหน้าสังขยาอย่างนั้นละค่ะคุณผู้ชมเอาละค่ะตอนนี้หมกของเราก็พร้อมที่จะนึ่งแล้วค่ะน้ำเดือดจัดๆเลยนะคะคุณผู้ชม ลงไปนึ่งค่ะเป็นเวลา15นาทีค่ะ15นาทีแล้วค่ะตอนนี้หมกปลาช่อนของเราพร้อมเสิร์ฟ นี่แหละค่ะที่มาดามตวงภูมิใจนำเสนอค่ะหมกปลาช่อนค่ะโอ้โหเมนูสุขภาพแบบนี้ทำกินก็ง่ายทำขายก็รวยลองทำตามตวงดูนะคะเมนูนี้ work จริงๆค่ะ และระหว่างสัปดาห์ที่เราไม่ได้เจอกันนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามว่ามาดามตวงเนี่ยไปชิมอาหารอร่อยหรือว่าทำเมนูอะไรมาฝากคุณผู้ชมได้ผ่านทาง Instagram หรือว่า Facebook มาดามตวงค่ะและใครที่หาสูตรอาหารอร่อยในรายการมาดามตวงฟู้ดเวิร์กนี่นะคะเข้ามาดูได้ค่ะที่ www.madamtuang.com ค่ะและวันนี้ก็ขอเวลาไปทำห้องครัวให้หอมๆแล้วก็ไปคิดสูตรอาหารใหม่ๆมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนะคะวันนี้ขอกลิ่นเบอร์รี่เบอร์รี่ค่ะ เบอร์รี่เบอร์รี่ และขอคุณผู้ชมมีแต่เรื่อง work work ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ work work รายการมาดามตวงฟู้ดเวิร์กวันพุธที่ 11 มีนาคมเวลา 10 โมงครึ่งช่วงมาตามตวงพาคุณผู้ชมไปเปิดประสบการณ์ร้านอาหารมิชลินสตาร์ใจกลางกรุงเทพกับเมนูอาหารสไตล์ฝรั่งเศสช่วงอร่อยแบบตวงต้อนรับสาวสวยหุ่นเซ็กซี่แนนนี่เกอร์ลี่เบอร์รี่ที่จะมาเข้าครัวโชว์ฝีมือในเมนูกุ้งแม่น้ำครีมชีสกับสลัดเม็กซิกันช่วงทำตามตวงเตรียมพร้อมปั้นไปกับเมนูทอดมันปลาทั้งหมดนี้ในรายการมาดามตวงฟู้ดเวิร์กมาดามตวงฟู้ดเวิร์ก